โอ้ยมันจะไปล็อกเนี่ยคำว่าล็อกกับคำว่าเลือกเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะล็อกคือเตรียมคนมงมาตั้งแต่ยังไม่รับสมัคร นะฮะเตรียมแผนมาเรียบร้อยทุกอย่างนั้นเขาเรียกว่าล็อก แต่คำว่าเลือกอ่ะผมเลือกครับผมเลือกอิงฟ้ายอมรับว่าเลือกนะเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าล็อกเราต้องเลือก Product ที่ match กับเราที่สุดนะสิบปี เพราะว่าเราลงทุนและการล็อกเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกจ้างที่ล็อกหรือไม่ใช่เจ้าของตัวจริงเพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรืออาจจะมีส่วนแบ่งผมจ่ายเงินเองผมจะล็อกทำไมคำว่าล็อกใช้กับเจ้าของไม่ได้ต้องใช้คำว่าเลือกอ่าผมเลือกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าปีนี้ไม่มีคะแนนจากกรรมการใช่ไหมคะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลผมก็ต้องเป็นคนตัดสินครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวทีแกรนด์ไม่เหมือนเวทีคนอื่นนะฮะไม่ว่าใครจะมานั่งนั่งอะไรก็แล้วแต่เวทีแกรนด์ไม่มีครับคะแนนเริ่มตั้งแต่เข้ากองนะครับพี่เลี้ยงทุกคนรอบตัวเราลูกน้องผมทุกคน production นะครับรวมถึง choreograph ทุกคนเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของคณะกรรมการผมจะถามน้องๆว่า อ่ะอย่างสมมติคนนี้เป็นมือซ้ายผมก็เป็นยังไงมั่งที่อ่าคนนี้เป็นยังไงไหวไหมตื่นเช้าไหมดีไหมอาการเป็นยังไงพวกอันเนี้ยจะรวมคะแนนให้กับผมว่าเฮ้ยสุดท้ายละคนนี้ work นะคนนี้ดีนะพี่คนนี้ตรงต่อเวลาคนนี้มีความสามารถคนนี้ไม่เคยรบกวนเลยคนนี้สอยกระโปรงเองคนนี้ตัดเล็บเองคนนี้ไม่คนนี้ไม่เคยฝากของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเราอยากเลือกใครแต่สุดท้ายเนี่ยผมเนี่ยจะอยู่กับน้องจริงๆทุกวันโดยที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ผมอ่ะจะพยายามซึมซับทุกอย่างผมจะเป็นคนค่อนข้างสังเกตเร็วนะเวลาผมอยู่ไกลๆน้องไม่รู้หรอกแต่ผมแอบมองแม้กระทั่งเวลาเคี้ยวเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่าผมพาใครไปแล้วผมไม่อายคน
อย่างอิงฟ้าตรงกับบริบทปีนี้ยังไงบ้างพี่ณวัฒน์
คือต้องยอมรับนะครับว่าผมหาคนที่ ready to work หลายคนก็มากันแนะกันแหนผมว่าเอาอยากได้แบบวาเลนติน่าไม่ใช่เหรอที่อยากจะต้องเดินแบบนั้นผมบอกแล้วนะถ้าเป็น beauty queen เนี่ยเดินได้ก็ควรจะเดินแบบวาเลนติน่านะครับพูดภาษาอังกฤษได้ดีก็ดีครับผมก็ชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีคุณสมบัติประมาณสิบกว่ายี่สิบข้อนั่นคือประมาณ สองสาม ข้อที่สำคัญแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารวมกันแล้วเนี่ยข้ออื่นมันเยอะจริงๆแล้วทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราต้องเลือกเขาอ่ะมันก็สรุปก็ต้องเลือก อิงฟ้ามาในจังหวะที่ถูกเวลาเพราะเราต้องการสิบปีเรียนตรงๆเราเนี่ยอยู่กับแฟนนางงามที่รักเราเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที ผมไม่เคยคิดจะทิ้งนะครับแล้วผมก็ไม่เคยคิดที่จะแบบเอ้ยเออต้องไม่ให้ความสำคัญผมอธิบายไปก็ไปตีความว่าเฮ้ยพอแบบมีคนนิยมแล้วจะทิ้งเราเหรอผมไม่ได้ทิ้งแต่ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าความมั่นคงมันเกิดจากการกระจายกลุ่มมากขึ้นเมื่อเรากระจายกลุ่มมากขึ้นเนี่ยเราจะมีผู้หญิงจริงๆซึ่งตอนนี้มีแบบผู้หญิงแท้ดูนางงามเป็นกลุ่มแล้วก็ชายแท้ดูนางงามจริงๆนะครับไม่ใช่ชายแท้แบบกระแนะกระแหนกันนะครับแบบเปรียบเทียบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสองกลุ่มเนี้ยเขาเวลาเขาดูนางงามจะไม่เหมือน แอล จี บี ที ดู แอล จี บี ที ต้องต้องดูอย่างเดียวเลยคือใครเดินเหมือนลาตินคนนั้นคือถูกต้อง นะครับผมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าคุณจะประกวดคนให้เหมือนลาตินอ่ะมันไม่ยากหรอกครับนะทำไมเราถึงไม่ประกวดคนที่มัน strong และมีอัตลักษณ์ในภูมิภาคของตัวเองผมว่าอันเนี้ยเราต้องกลับหัวคิดนิดนึงแต่ถามว่าเราอยากได้เดินแบบลาตินไหมเราอยากนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเราอยากได้แบบจริตแบบลาตินไหมเดินไปเลยไปเราอยากครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราจำเป็นจะต้องพลิกเกมในการสู้เราต้องมองอัตลักษณ์ของแต่ละถิ่นด้วยนะครับอย่างเช่นยุโรปก็จะเป็นสไตล์ของเขาลมโชยผิวขาวๆนะครับหลับบ้างตื่นบ้าง ทำไมอ่ะเขายังชนะเลยถูกไหมฮะเขาก็สวยแต่เขาก็ไม่ได้เดินขนาดนั้นคนแอฟริกันก็เหมือนกันคนเอเชียเนี่ยเวลาชนะมันก็มีบริบทของมันอย่างน้องเทียนเนี่ยเขาก็มีบริบทของเขาซึ่งเขาไม่ใช่หุ่นลาตินเขายืนจับมือกับเอกวาดอร์ก็ไม่ได้เอกวาดอร์ไม่ได้ก็ด่านะครับเพราะว่า คนไทยหรือกลุ่มกลุ่มคนเชียร์เมืองไทยผมเข้าใจนะ มันมีภาพจำภาพเดียวเลยก็คือลาตินเพราะฉะนั้นพอสไตล์ลาตินไม่ได้ วันนั้นน้องเทียนเวียดนามก็ถูกด่านะผ่านมาสักพักหนึ่งถึงยอมรับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เลือกอ่าอิงฟ้าอิงฟ้าสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับสามารถร้องเพลงได้สามารถใช้ชีวิตที่โลดโผนมาจากเด็กที่ยากจนมากๆไม่มีข้าวจะกินมาจากเด็กที่คุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันเกิดจากโรค cancer เกิดจากคนที่จะต้องไปอาศัยคนอื่นอยู่มันมีเส้นเรื่องที่สำคัญมากและเวลาผมสัมภาษณ์มันไม่ได้สัมภาษณ์หมดต่อหน้าทุกคน การที่เราทำขวัญนาคสักอย่างหนึ่งอ่ะผมเพิ่งรู้ว่าต้องนั่งทั้งหมดห้ามลุกสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับห้ามลุกและเป็นเด็กที่จีเนียจำบททำขวัญนาคได้สี่ชั่วโมงซึ่งสี่ชั่วโมงจะต้องร้องไปเรื่อยๆนะครับเป็นงานหนักมากนะครับแล้วน้องก็สู้ชีวิตมาในทุกรูปแบบแล้วน้องเป็นทั้งเด็กขายของทำงานออฟฟิศเงินเดือนหมื่นหนึ่งเส้นเรื่องของน้องน่าสนใจมากทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนกับชีวิตของคนเรานะ ชีวิตของมิสแกรนด์เนี่ยก็ผ่านความทุกข์มาเยอะน้องเองก็ผ่านมาเยอะ เป็นเด็กที่ไม่ได้ perfect ไม่ได้เรียนดี ไม่ได้เรียนจบสูง นะแต่ว่าผมอยากจะตอบโจทย์ว่าความพยายามก็ไม่เคยทรยศใครเพราะน้องพยายามทั้งนั้นที่ไม่มีเงินไม่มีโอกาสได้เรียนและก็ไม่มีโอกาสได้ไปหลั่นล้าไปเที่ยวแบบชาวบ้านเขาวันนี้ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะมีเส้นเรื่องความแข็งแรงในตัวเองค่อนข้างสูงแล้วก็น้องมาในจังหวะที่เรียกว่านะครับเอ่อเป็นบุญของน้องที่เอาความสามารถเนี่ยมาใช้ในปีนี้ค่อนข้างเยอะน้องได้หมอลำน้องได้เรื่องของตำแหน่งพิเศษหลายตำแหน่งด้วยกันก็รวมๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน้องน่าจะเป็นบุคลากรหรือพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ ไทยได้สำหรับแบรนด์แกรนด์ไทยแลนด์
เรียกว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับองค์กรอีกมาก
คือต้องบอกงี้นะครับบางคนบอกว่า ผมเห็นกับ business ผมถามตรงๆนะครับว่า จะให้องค์กรเราจนเหรอครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่า business มาจากการที่คุณเอาเงินมาให้เรา แต่ business คือการ matching ก็คือเรามี Product เรามีแบรนด์ และใครล่ะที่จะ carry แบรนด์ของเราทำให้แบรนด์ของเรามีมีความมั่นคงและเติบโตแล้วปีนี้เนี่ยมันเป็นโจทย์ชัดเจนที่ Miss Grand จะเป็นมหาชนนะครับจะ filing ไปเดือนหน้า เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเนี่ยอะไรที่ทำให้มหาชนเนี่ยได้รู้จักแบรนด์เรามากขึ้น ก็ต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าไปในทุกทุกกลุ่ม กลุ่มผู้ชายจริงผู้หญิงแท้ กลุ่มหมอลำกลุ่มกลุ่มอะไรเนี่ยนักร้องลูกทุ่ง กลุ่มแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์มันดึงกลุ่มมาเยอะนะครับ ไม่ได้บอกว่าน้องไฮดี้ไม่ดีนะ น้องไฮดี้ก็ดีครับนะน้องไฮดี้ก็เป็นสไตล์ของนางงาม นางงามจริง ๆ ซึ่งในกลุ่มนางงามแล้วก็ใน แอล จี บี ที อาจจะชอบมากนะฮะแต่ว่าณบริบท สิบ ปีเราขยับตัวเราให้เป็นสินค้าที่หลากหลายรสชาติมากขึ้นครับ
พี่ณวัฒน์คะบางคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาถึงขั้นจะเทมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนใจคนเหล่านี้ยังไงบ้างพี่ให้ยอมรับน้องพี่ณวัฒน์
ครับ เอา เอาจริง ๆนะครับต้องรอพิสูจน์น้องนะครับ คือผมรู้นะครับว่า ไม่ว่าใครได้เหตุการณ์นี้ก็เกิด ถ้าผมสมมุติผมเลือกมาริมาได้ เหตุการณ์นี้ก็เกิด นะครับ เพราะผมเลือก สมมุติผมเลือกอ่างทองได้หนูดีได้ เหตุการณ์นี้ก็เกิด เพราะว่ามันมีกลุ่ม hardcore นะครับ อาจจะไม่ใช่กลุ่มแฟนแกรนแต่กำเนิด และก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มที่แฟนแกรนตัวจริง อาจจะเป็นกลุ่มแอบแฝงเข้ามาดู แล้วฉวยจังหวะโอกาสในการ คัดข้อกันระหว่างผู้ชนะกับรองชนะ ก็เลยสวมเข้ามาก็เป็นไปได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ รู้สึกว่าฉันอยากได้คนนี้แล้วมันไม่ได้ ผมถามนิดนึงครับว่าผมพยายามอธิบายอยู่แล้วสองรอบ ผมว่าน่าจะเข้าใจในเหตุและผล นะครับ การทำอะไรก็แล้วแต่กฎข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่เราตัดสินแล้วเนี่ยก็ต้องเคารพในการตัดสินของเรานะครับ แล้วก็คอยดูพิสูจน์เรา การตัดสินไม่ได้หมายความว่าบริษัทเราจะล่มจม ไม่ใช่หมายความว่าบริษัทเราจะกลายเป็นบริษัทที่ไร้ค่า คุณต้องดูก่อนว่านี่มันคือการตัดสินแล้วคุณดูคุณค่าของเราก่อน ว่าเราเป็นอย่างไร คุณไม่ไว้ใจเราเลยเหรอสิบปีนะครับ เรายังไว้ใจคุณ เราเอ็นดูคุณ แฟนคลับทุกคนมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่อยากได้บัตรฟรีเราก็ให้นะครับ อยากจะมางานเราก็ให้นะครับคุณอยากได้เวทีเป็นแบบนี้ อยากได้จอ โฟร์ เค เราจัดหาให้หมดทุกอย่าง แต่ว่าเพียงแค่ว่าคุณคิดว่าคนนี้จะต้องชนะในสไตล์คุณ แล้วถ้ามันไม่ใช่ คุณจะบอกว่าคุณจะไม่รักเรา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรักที่คุณเคยมีให้เรามันเป็นความรักที่จริงหรือเปล่าครับ
ยืนยันว่าเรายังยุติธรรมกับทุก
อ๋อล้านเปอร์เซ็นต์ครับ คนอย่างผมไม่มีทางที่จะไม่มีคำว่าไม่ยุติธรรม แต่ผมอาจจะตามใจคนทุกคนไม่ได้
ที่มี
นะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่า ผมชั่งน้ำหนัก จากมาตราทุกมาตรารวมกันว่าชั่งตวงวัดมันต้องเอาอยู่ทุกทุกอย่างครับ
น้องหน่อย
ที่มีคนออกมาแฉน้องอะค่ะว่าติดสัญญาพี่ณวัฒน์จะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
เออก็ดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีผลถึงการอ่าถึงเรื่องนี้นะครับ เพราะเนื่องจากมันเป็นสัญญา สัญญานานมาแล้วตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดตั้งแต่น้องไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ได้เคยเซ็นสัญญานี้ไว้จริงครับแล้วก็สัญญานี้ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าทางการปั้นอะไรใดๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อยู่กันเฉยๆแล้วก็ให้น้องไปเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำตามที่เคยบอกไว้ว่าอยากจะทำอะไรเอามาเซ็นเพื่อจะทำอะไรนะครับในที่สุดน้องก็ออกมาประจดเขาเรียกว่าเผชิญโชคตัวเองตามลำพังเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงนะครับและการประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีที่น้องถอนตัวเหตุผลที่น้องถอนตัวเพราะก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
จะเคลียร์ยังไงคะเรื่องสัญญาน้องพี่ณวัฒน์
อ๋อไม่ต้องเคลียร์ครับเพราะก็ส่งให้ฝ่ายกฎหมายดูแลไป
แต่ว่าพี่
นะครับ
เรายอมปกป้องเพื่อน้องเต็มที่
พี่ณวัฒน์เห็น สัญญาฉบับนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ผมได้รู้แต่เนื้อสัญญาผมยังไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งให้กับแผนกกฎหมายแต่ น้องได้ทำการปฏิบัติตามข้อแนะนำของทนาย ก่อนที่จะประกวดกลับมาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับตามขั้นตอนลักษณะการแนะนำของทนายเรียบร้อยแล้วทุกประการครับ
เหมือนทางโน้นก็จะเอาเรื่องเหมือนจะมีการฟ้องร้องอะไรกันด้วยนะคะพี่ณวัฒน์
อมแล้วแต่ครับอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาถูกแล้วก็เหมาะสมที่จะทำเราก็ห้ามไม่ได้ทางเราก็มีสิทธิ์ที่จะ defend นะครับก็คือการโต้แย้งในสิ่งที่มันเหมาะสมว่ามันใช่หรือไม่นะครับว่าสัญญามันเกิดจากอายุเท่าไหร่สัญญาถูกการรับผิดชอบของใครนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติตามข้อสัญญาซึ่งกันและกันหรือเปล่า แล้วสัญญาเนี่ยมัน มันเกินความเป็นจริงไหม นะครับสัญญาเป็นสิบสิบปี แล้วแล้วชีวิตจะดีขึ้นไหม แล้วถ้าชีวิตดีขึ้น น้องพูดอยู่คำหนึ่งอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับออกมาไม่มีอะไรจะกินเลย ออกมาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย แล้วก็เคว้งคว้างเซ็นสัญญาปุ้ง รู้สึกคุณพ่อก็เสียชีวิตทันทีเพราะว่าน้องยอมอะไรประมาณนี้เพื่ออยากให้มีรายได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องของน้องเป็นเส้นที่สตรองผมเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สู้หนักมาก มันควรจะประสบความสำเร็จนะครับ สู้จนแบบหลังชนฝานะครับพิงฝามาไม่รู้กี่ครั้งนะครับสำหรับน้องครับ
น้องเครียดกับกระแสที่เกิดขึ้นยังไงบ้างไหมคะโดนถล่มว่าแบบไม่เหมาะมงมั่งแหละโดนล็อคมงมั่งแหละ
ไอ้ ล็อคมงเนี่ยผมว่าเป็นการใช้คำแกล้งผมมากกว่า แล้วก็แกล้งน้อง เจ้าของเขาไม่มีวันล็อคมงหรอกครับเขาเลือกเองถ้ามันไม่ดีก็คือเลือกผิด นะครับถ้ามันไม่ดีก็คือตามไม่ถึงก็แค่นั้นเองครับคำว่าล็อกคงใช้กับเจ้าของไม่ได้ลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะจะล็อกทำไมคนที่ล็อกมงคือคนที่ยังไม่ได้จ่ายรางวัลจริงไหมครับอันนั้นเขาเรียกว่าล็อกมงนะครับหรือจ่ายรางวัลไม่ครบจริงไหมฮะหรือบางคนยังไม่ได้จ่ายรางวัลอันนั้นใช่นะครับแล้วคนที่ล็อกมงคือคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของเงินจริงๆใช่แต่ผมเป็นเจ้าของเงินจริงๆครับเพราะฉะนั้นผมเอาเงินไปจ่ายเพื่อซื้อของผมจะเลือกของที่ผมถูกใจที่สุดเอากลับบ้านครับเท่านั้นเองครับเลือกไม่มีวันล็อกเพราะผมเป็นเจ้าของเงินใช้คำว่าล็อกไม่ได้เลยครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคำถามบนเวทีค่ะ
ครับ
ร้อนแรงเหลือเกินเหมือนจงใจให้ด่ารัฐบาลบ้างแหละอะไรบ้างแหละพี่ณวัฒน์อยากเคลียร์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะพี่
ก็มันมันเป็นความตั้งใจที่เราจะถามคำถามเกี่ยวข้องกับรัฐบาลอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าจะต้องไปด่า แต่ว่าเวลาบรีฟผมก็บอกแล้วอย่าใช้คำหยาบคาย นะครับที่อยู่บนเวทีก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่หยาบคายถึงขนาดน่ากลัวมักนักนะฮะเพียงแค่ว่ามีการไล่กันนะครับก็ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติเวทีแกรนด์มันชัดเจนอยู่แล้วใครที่จะมาทุกๆปีต้องรู้นะครับว่าเราจะถามเรื่องการเมือง โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบต่อประชาชนแล้วก็การคอร์รัปชันในลำดับที่หนึ่งร้อยสิบถือว่าเป็นต่ำสุดในประวัติศาสตร์และการที่ปฏิวัติเข้ามาแล้วก็การร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็โอบอุ้มตัวเองขึ้นมาเป็นนายกอีกรอบโดยการที่มีสวมาจากการแต่งตั้งของคนไม่กี่คนผมว่ามันเป็นการตอบชัดเจนว่าคุณจะปราบคอร์รัปชันแต่คอร์รัปชันมากขึ้นจนลำดับตกลงขนาดนี้ มันก็ควรให้เด็กได้คิดและอภิปรายกันบ้างถือว่าเป็นกระบอกเสียงของประชาชนแกรนไม่ได้ต้องการประกวดแล้วเงียบต้องการประกวดแล้วให้ได้ประโยชน์ต่อคนอื่นบ้างครับ
อืม
แล้วก็ไม่กลัวครับหลายคนบอกว่ารัฐบาลจะฟ้องแล้วนะก็พร้อมครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่หลายคดีก็มัดมัดรวมกันไปครับ ขอบคุณครับ
อ่าอีกคำถามหนึ่งแล้วนางงามอะค่ะเวลาต้องตอบคำถามเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วอะน้องสามารถมีความเห็นมีความคิดต่างหรืออย่างนี้ได้ไหมคะเพราะว่าเหมือนทุกคนไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
ผมว่าเด็กรุ่นใหม่ เขาคิดของเขาเอง และความคิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นในทิศทางนี้อยู่แล้วผมไม่เคยบังคับนะครับว่าใครจะต้องตอบอย่างนี้หรือตอบอย่างนั้นผมไม่กล้านะครับผมไม่รู้ว่าใครจะ record เสียงผมหรือใครจะ record สิ่งที่ผม brief เพราะฉะนั้นเนี่ยปากมีหูประตูมีช่องผมบอกเลยครับคุณคิดตามใจคุณชอบขออย่างเดียวอย่าหยาบคายสิ่งที่ผมไม่อนุญาตเลยคือเรื่องนี้ผมก็จะชี้เลยนะครับว่าเรื่องนี้ห้ามเด็ดขาดแค่นั้นเองครับสิ่งอื่นคุณทำได้หมดเลยครับเพราะว่าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยคุณต้องมีสิทธิเสรีภาพและมี
อืม
right of speech แล้วก็ human right ของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องสุภาพอย่าใช้คำหยาบคายจนเกินไปเพราะฉะนั้นมาจากจิตใจและความรู้สึกของเขานะครับมันจึงไม่แปลกที่เขาจะพูดว่าอะไรผมว่าประชาชนที่เข้าใจคงเข้าใจได้นะครับว่าแต่ละคนรู้สึกอะไรกันบ้าง
อืม
พี่ณวัฒน์ค่ะนางงามแกรนด์ในปีต่อๆไป มันมีความจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องมีฐานแฟนคลับมาก่อนอย่างน้อยเพื่อเป็นการเข้ารอบลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไม่มีข้อกำหนดว่าคุณจะต้องมีเท่าไหร่หลายคนไปตั้งข้อกำหนดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะไปหามาสักล้าน follower นะครับมีบางคนไปมึนๆเมาๆหลังจากประกาศผลเสร็จแล้วไปกินแล้วก็ไปตั้งไลฟ์ผมก็ดูนะครับเออผมรู้นะครับว่าคุณอาจจะกระแนะกระแหนผมหรือกระแนะกระแหนอิงฟ้าหรือกระแนะกระแหนกองก็แล้วแต่
อืม อืม
เราไม่เคยที่จะบอกว่าคุณจะต้องมี follower เท่าไหร่ ไฮดี้มี follower ตอนเข้ากอง สามพัน กว่าเราก็ตั้งเราก็ทำให้คุณจนกลายเป็นแสนกว่าเยอะ
อืม
นะครับอิงฟ้ามา หกแสน ผมก็ทำให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีมาเยอะก็ได้ขออย่างเดียวเวลาหนึ่งเดือนทำยังไงให้คุณได้เยอะที่สุดมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมมั่นใจว่าในอนาคตคนที่ได้เยอะๆเขาก็จะมาต่อยอดที่นี่อีกเยอะเพราะฉะนั้นเราไม่มีข้อกำหนดข้อนี้หรอกครับเอาจริงๆแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณเท่ากันความสามารถคุณเท่ากันคุณเก่งเหลือเกินเก่งทุกอย่างเท่ากันหมดเลยเหลือแค่ follower พูดกันตรงๆไม่แอป follower เยอะกว่าก็ต้องดีกว่าคน follower น้อยถูกไหมฮะ ไม่งั้นเราไม่แสวงหาแสงกันมากมายก่ายกองขนาดนี้คุณคิดว่าเราจะพูดความจริงหรือเราจะโกหกกันไปวันๆแสงทำให้ทุกคนอยู่ได้ถูกไหมฮะคำว่าแสงไม่ใช่คำน่าเกลียดถ้าคุณไม่มีแสงคุณจะมี follower ไหมคุณมี follower แล้วคุณทำคลิปคุณจะได้เงินไหมแน่นอนครับเราปฏิเสธระบบปัจจุบันแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่กับปัจจุบันคุณจะอยู่กับอนาคตหรือคุณจะอยู่กับอดีตคำถามที่คุณถามคุณต้องเข้าใจว่าคุณเองยังต้องการและถ้ามันดีเท่ากันผมเองก็ต้องการครับ
โอเคไหมทุกคน
คิดว่าปีนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยเท่าแค่ไหนคะ
ผมผม ผม happy นะครับถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องการตัดสินที่ผม happy มาก happy ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผลการตัดสินแล้วทำให้แฟนคลับของคนที่ไม่ได้ตำแหน่ง อะไรใดๆรู้สึกหงุดหงิดใจ ผมขอความเข้าใจขอความเห็นใจละกันว่าผมตามใจทุกๆคนไม่ได้เพราะว่าเสียงส่วนมากแล้วเขามาทางนี้เราก็ต้องให้ทางนี้นะครับจริตเป็นส่วนหนึ่งครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของการประกวดนางงามการประกวดนางงามจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย นะฮะผมย้ำแล้วว่าผมทำธุรกิจไม่ได้หมายความว่าคนเอาเงินมาให้ผมผมจะต้องดูก่อนว่าเราสามารถเอาคนคนนี้ไปต่อยอดเป็น brand ambassador ของแบรนด์แกรนด์ได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วส่วนเรื่องของการไปประกวดเมืองนอกเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ได้เราก็ happy ไม่ได้เราก็ไม่มีปัญหาเราตกรอบยี่สิบปีที่ผ่านมาเราก็ happy น้องน้ำตกรอบไม่ถึงห้าคนเราก็ happy เรารู้ครับว่าคนไทยอ่ะ เอาจริงๆต่อให้เป็นลูกครึ่งลูกค่อนลูกเสี้ยวไทยแท้โอกาสสู้เมืองนอกยากมาก เพราะว่าประเทศไทยยังคงอยู่ในระบอบแบบนี้มันทำให้เด็กเนี่ยสมองมันไม่เปิดบุคลิกมันไม่คมต่อให้เป็นใครก็ยากมากผมบอกดู Miss Grand International คุณไปดูเม็กซิโกปีนี้สวยขนาดไหนคุณไปดูเปรูสวยขนาดไหนผมไปมอบมงมาคุณไปดูเอกวาดอร์โคตรฉลาดและโคตรสวยผมถามที่นึงว่าคนไทยคนไหนจะไปสู้ได้ บนเวทีผมทั้งหมดผมยังบอกเหนื่อยทุกคนครับเรายอมรับมันเถอะครับแล้วเราก็รอมันไปเรื่อยๆเราไม่หมดหวังที่จะรอหรอกครับมงหนึ่งมงแรกผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่มงง่ายๆครับมันต้องไปกันอีกยาวๆผมไม่กล้าทรยศอาอาชีพแล้วก็ไม่กล้าทรยศประเทศเจ้าภาพ ผมถามประเทศเจ้าภาพทุกครั้งนะครับเวลาตัดสินนอกประเทศนะครับผมไม่เคยตัดสินเองนะครับ เดี๋ยวผมออกนอกประเทศไม่ได้นี่พูดตรงๆนะฮะอย่างเที่ยวนี้ผมก็ต้องปรึกษาเจ้าภาพและคนคนหนึ่งที่ผมจะต้องปรึกษาคืออีวานเพราะว่าเขามี follower เยอะสุดก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านเขาเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเขาจ่ายทุกอย่างเขาจ่ายเงินเยอะมาก นะฮะเขาทำทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบอกตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็แล้วแต่เราพูดตรงๆนะ ไม่ว่า Miss World Miss Universe แล้วก็ Miss Grand International คนไทยอ่ะเราอยากให้ชนะแต่ถามว่าเวลาเราไป ปะทะกับคนชาติอื่น ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับกับเด็กไทยถ้าเป็นไปได้อ่ะผมว่า เราอ่ะบังเอิญว่าเราต้องแก้โจทย์ก็คือว่า อ่าคนไทยเนี่ยจะมีจะมีโชคอยู่อย่างหนึ่งก็คืออยู่แบบไทยกินแบบไทยทุกคนดูแลกันแบบไทยพอเมื่อไปอยู่เมืองนอกไอ้เสน่ห์ที่ดีแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นตัวช่วยชีวิตเด็กไทยเลยนะครับมันทำให้เด็กไทยเนี่ยตื่นสายบ้างช้าบ้างรูปร่างผิดเพี้ยนบ้างความฉลาดช้ากว่าคนอื่นบ้างความคมช้าบ้างคนต่างประเทศเขาไม่ได้ประกวดกันด้วยรูปร่างหน้าตาอย่างเดียวนะครับ เขาประกวดกันด้วยการแสดงตลอดหนึ่งเดือนซึ่งคนไทยทำไม่ได้ครับ